ตัดสินใจและเคาะออกมาแล้วนะคะสำหรับวันกำหนดอภิปรายไม่ไว้วางใจจะเกิดขึ้นเป็นเวลาทั้งหมด สี่ วันนะคะในช่วงเวลา สิบหกถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์ค่ะและจะเป็นวันลงมติอีกหนึ่งวันโดยเป็นการตัดสินใจออกมาโดยคณะรัฐมนตรีตามกำหนดวันที่คาดการณ์กันไว้ก่อนหน้านี้จากนี้ไปก็จะเป็นการประชุมกันในรอบถัดไปนะคะเพื่อกำหนดกรอบของสามฝ่ายและกำหนดว่ากรอบเวลาที่แต่ละฝ่ายจะได้เวลาในการอภิปรายจะเป็นอย่างไรค่ะ
กำหนดวันอภิปราย สี่ วันเต็ม เริ่มตั้งแต่อังคารที่ สิบหก กุมภาพันธ์ จนถึงวันลงมติวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ อภิปรายรอบนี้ให้เวลาเต็มที่ตั้งแต่ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึงตีสอง มีเพียงวันอภิปรายวันสุดท้ายเท่านั้นที่จะต้องยุติก่อน ยี่สิบสอง นาฬิกา แม้คณิตศาสตร์การเมืองณช่วงเวลานี้ชัดเจนว่าฝ่ายค้านยากจะสั่นคลอนเสถียรภาพรัฐบาลได้ แต่การเตรียมพร้อมของฝากฝั่งรัฐบาลยังเข้ม สะท้อนผ่านคำยืนยันจากนายวิรัชรัตนเศรษฐ์ สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ ในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาล ยืนยันเอกภาพของสมาชิกพรรคร่วม และพรรคพลังประชารัฐ ในฐานะพรรคการเมืองแกนหลักของรัฐบาลชุดนี้ จะลงมติไม่ไว้วางใจให้รัฐมนตรีจากทุกพรรคการเมือง
เราเป็นพรรคหลักยังไงก็ต้องยืนหยัดว่าเราจะต้องลงให้ทุกพรรคเขาถามเฉยๆว่าถ้าไม่ลงให้จะมีอะไรไหมก็ตอบไปว่าเขาถามเพื่ออยากรู้แต่ไม่ได้ปฏิบัติ ไม่มีการปฏิบัติยืนยัน ก็ตรงนั้นต้องไปถามแต่ละพรรคแต่พรรคของเราพรรคพลังประชารัฐ ไม่เสียชื่อหัวหน้าพรรค
ในการแถลงข่าวนายวิรัชยังปฏิเสธข้อครหาว่ามีการเจรจาตกลงกันระหว่างพรรคแกนนำรัฐบาลและฝ่ายค้านถึงประเด็นและกรอบเวลาที่ใช้ในการอภิปราย
ถ้ามีการตกลงกันในลักษณะนั้นก็จะต้องให้เขียนยติให้มันเบากว่านี้แล้วนี่เราก็ท้วงยติที่เขาเขียนออกมาซึ่งก็มีแต่คำหนักๆทั้งนั้นเลยเขาก็ยังไม่ยอมลบไม่ยอมแก้ ถ้าอยากทราบเรื่องนี้ดีเดี๋ยวก็รอถามท่านศิระดูก็ได้
นับจากนี้จะมีเวลาประมาณ สอง สัปดาห์ให้รัฐมนตรีทั้ง สิบ คนที่ถูกเสนอชื่ออภิปรายไม่ไว้วางใจ เตรียมข้อมูลให้พร้อมสำหรับการชี้แจงในสภา ด้านพรรคร่วมฝ่ายค้านมีนายสุทินคลังแสง สสจังหวัดมหาสารคามพรรคเพื่อไทย ในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้าน เปิดเผยการเตรียมพร้อมเนื้อหาส่วนใหญ่มีทิศทางที่ใกล้จะสมบูรณ์ เหลือข้อมูลบางประเด็นที่ต้องพิจารณาให้รอบคอบรวมถึงโครงสร้างการนำเสนอของแต่ละคนยังอยู่ในขั้นตอนทำรายละเอียด เบื้องต้นพรรคเพื่อไทยกำหนดตัวผู้อภิปรายประมาณ สิบห้า คน เมื่อรวมกับผู้อภิปรายของพรรคร่วมฝ่ายค้านทั้งหมดจะมีสสฝ่ายค้านร่วมอภิปรายประมาณ สี่สิบห้า คน นายสุทินยอมรับว่ากังวลเรื่องเวลาการอภิปราย เพราะจนถึงขณะนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจน ส่วนประเด็นกังวลของรัฐบาล เรื่องที่พรรคร่วมฝ่ายค้านเตรียมอภิปรายมีเนื้อหาพาดพิงถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ นายสุทินยืนยันว่าได้ตักเตือนและขอความร่วมมือให้อภิปรายอยู่ในกรอบ เชื่อว่าทุกคนจะระมัดระวัง